เอาเลย
สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับช่องอ้ายบุ๋มกินแซบครับ
อืม
โอ้มื้อนี้ตำบักหุ่งใส่ปูดองน้ำมีอย่างแน่มื้อนี้แนะนำกันเลยครับ แคบหมูครับผม หมึกอุ้ยหมึกกรุบกรุบครับ ปิ้งไก่ครับ อันนี้ขาซ้ายกับขาขวาไว้ครับนี่ ส้มผักเสี้ยนครับ แล้วก็มีไข่น้ำ ผักแก้มก็มีสายบัว ผักกาดขาวแล้วก็ส้มผักเสี้ยนครับพี่น้องมาบ่เบาอะไร เอาเลยครับผม เอานี่ก่อนเลย แคบหมูครับ ตำหุ่งให้บอกกรอบ ไข่ มือกับอู้ไงไง ซื้อมาตลาดเกษตร เอาพี่น้อง จุ่มน้ำ เข้ากันครับตำบักหุ่งกับแคบหมู ผักเสี้ยน ปูดองครับพี่น้องเอ้ย ใหม่ๆมันๆ สิว่าบ่กินไก่ สายบัว ส้มผักเสี้ยนฝีมือแม่ โอ้ โอ้ แซ่บ ตำบักหุ่งยามใดก็แซ่บยามนั้น ครับ ฝากกดติดตามช่องอ้ายบุ๋มกินแซ่บแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ EP นี่เอาไว้ส่ำนี้ก่อน EP หน้าคอยติดตามว่าอ้ายบุ๋มสิพากินอีหยังอีก สวัสดีครับ